งวดเนี้ย
โอ้
ครับเพิ่นมาถึงโต๊ดสามตัว
อืม
519 นั่นแหละครับ
ครับใช่ครับผม
โอ
ครับ
้ พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเซียนเตี้ยนะครับ
ค่ะ สวัสดีเซียนเตี้ยค่
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับเซียนัเตี้ยค
บ
ะ
รับ
ผม
มื้อนี้มาเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ
สุขสุขคน ครับ มื้อนี้ได้โอกาสดีมาเฮ็ดโรงทาน
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็ได้บุญแล้ว ได้บุญกลับมาแล้วก็
แม่น
สิเอาโชคลาภนำเซียนเตี้ยแล้วบาดนี้พี่น้อง
แม่นครับ
คือจั่งว่าเลขลูกค้ากลับมาถูกสามตัวอีกบ่ค่ะ
ครับ ครับงวดนี้เพิ่นมาถือโต๊ด งวดเนี้ย
โอ้
ครับเพิ่นมาถือโต๊ดสามตัว
อืม
519 นั่นแหละครับ
ครับใช่ครับผม
โอ
ครับ
้
ได้เท่าใดตัวใด519อ๋อมันออก951บ่
มันออก 951ครับ
951
โอ้เขาคือสูตรแม่นแท้
ครับ
สามตัวแตกพี่น้อง
ที่ว่าถูกจนปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถอันนี้ใช่คนเดียวกันไหมครับผม
แม่นครับผม
โอ้กลับมาแล้วนะฮะ
ครับ ครับเพิ่นกลับมาแล้ว
อื
ครับ
หลังจากบ่ได้ตามหลายงวด
ม
ครับบ่ได้ตามรายงวดว่าหั่นบัดนี้
เนาะ
ครับ
พอเพิ่นได้โต๊ดเพิ่นก็มาแสดงความดีใจเพิ่นก็เลยแวะมาหา
โอ
ครับ
้
เพิ่นก็เลยแวะมาหาก็เลย มันเป็นจั่งใดก็เลยขอสูตรเพิ่นเบิ่ง
ลองเอามาแก้ตัวใหม่
ครับ
งวดนี้เซียนเตี้ยขอสูตรเลยใช่ไหมครับ
เนาะ
แม่นครับผม
ขอสูตรเฮ็ดเองเลยบ่
ขอสูตรเลยว่ามันเป็นจั่งใดความลับจั่นดอกว่าก็เลยว่าขอสูตรเบิ่งแหน่
อ่า
เอาเองเลย
เอา เพิ่นก็เลย
เฮ็ดเอง
จับให้ครับ
อืม
จ้ะ
เมื่อเพิ่นก็เลยจับให้ดึงให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ก็คือว่า เขาก็ถูกเป็นประจำแล้วทีนี้
ครับ
เขาก็มาบอกแต่เซียนเตี้ยนะครับ
ครับ
บอกเฉพาะตัวเลข
ครับเพิ่นก็
อ่า แล้วทีนี้เซียนเตี้ยก็เลยขอสูตรมาเลยเขาก็ไม่ห่วงใช่ไหมครับ
ครับผม เขาไม่ห่วงครับ
เขาไม่ห่วงเนาะ
ครับ
อืม
เขาก็มานั่งคุยกันมาคุยกันแล้วมาอธิบาย
ครับ
ครับแต่ว่าการที่เขาจะดึงออกมามันต้องมีเซนส์
แบบไหนครับผมเซียน
ครับ เพราะว่าสูตรมันมาหลายตัวของเขาเป็นตาราง เขามาเป็นตาราง แล้วมันมีหลายตัวแต่เขาถูกบ่อยเพราะว่าเขามีเซนส์ที่ดึงออกมาถูกตัว
อืม ครับ
อืม
อื
นะ
ม
ถ้า FC คนไหนอยากจะไปดึงก็ได้แต่ว่ามันต้องแบบมีเซนส์จริงๆอ่ะหรือว่ามีดวงก็ได้เอาเนาะ
ครับ ครับ
ที่จะดึงออกมาถูก เพราะว่ามันจะเป็นตารางของเขา
อื
ครับ
ม
บางทีก็เข้า3ตัวบางทีก็เข้า2ตัว
ครับ
ครับแต่ว่า3ตัวนี่บ่อยมาก เขาว่าอย่างนี้นะ
อืมสามส่วนมากจะเข้าสามตัวแหละครับผม
ส่วนมากจะเข้า3ตัวครับ
ดีแต่ละสามตัวแม่นโตดแม่นอันนั้นก็คุ้มค่าเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
มันได้หลายกว่าสองตัวไหม
ครับ แต่เขาบอกอีกอย่างนึงคือ ถ้าคนไม่มีเซนส์ดึงมามันก็จะไม่ถูก
ครับ
อืม
แต่คิดว่าเขาคงมีเซนส์นะครับ เขาถึงถูก เพราะว่าดูตารางย้อนหลังกับเขามันก็มีอยู่3ตัว
อืม ก็คือว่า ช่วงที่เขาหายไปนี่คือ
ครับ
เขาหายไปไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าร้านเราตั้งอยู่กับที่
ครับ
ถ้าเขาไปเขามาเราไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกัน
โอ้ก็เลยตามไม่ได้
ครับก็เลยตามไม่ได้
เซียนเตี้ยก็เลยเอาสูตรขอเลยใช่ไหมฮะ
ครับทีนี้เขาแวะมา
บ่พอแล้วง่าย
เขาก็เลยขอสูตรเขาก่อน
อืม
เพราะว่าเขาเข้ามาคุยเล่น
อืม ครับ
ครับเขาดีใจนั่นแหละว่าเขาถูก
โอ้
อืม
เขาถูกก็เลยมา
เขา เลยมา
<laughs>
<laughs> เขาไม่ถูกเขาก็เลยหาย
ใช่น่าจะใช่ เขามาซื้อข้าวด้วยเขามาซื้อ
อ๋อ
พ่อตัวยากหลายเลยขอเฮ็ดขอสูตรมาเฮ็ดไข่ตัวแล้วบ่แพง
ครับ ครับ ก็เลย ขอสูตรมา
ครับ
ขอสูตรแต่แกไม่ได้ให้หมดนะครับแกให้แค่งวดนี้
อืม
อืม
งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่
อื
ก็แกก็เขียนเป็นตารางมาให้
ม
ครับ
ครับเขียนตารางมาให้แล้วก็แกก็ดึ
อืม
อื
งสูตรออกมาให้ดู
มดึงสูตรออกมาให้ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ครับแต่ผมดูแล้วถ้าเป็นผมคงดึงไม่ได้
โอ
อืม
นะครั้บ
ครับ
เพราะว่ามันต้อง คนที่เขามีเซนส์เท่านั้น
สำหรับคนที่มีเซนส์เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับผม แต่วันนี้ข่าวดีแล้วล่ะเขาดึงออกมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยว เขาดึงมาให้เราแล้ว
ก็คือว่าเขาดึงมาให้แล้ว
ครับ
งวดนี้วิ่งตัวใดค่ะงวดนี้
วันนี้ เขาจะเด่น 5ครับผม
ค่ะเด่นห้า
เด่น 5แล้วก็9 เด่น9แล้วก็0ครับ
เก้า ศูนย์โอ้งวดนี้มีศูนย์พี่น้อง
ครับ ครับ 590นี่เขาเน้นๆ
590 เน้นๆนะคะ
ครับ
นี่คือ
วิ่งนะคะ
ครับ
590ใช่ไหมครับ
ครับผม
งวดวันที่ 16พฤศจิกายนนี่เนาะ2566
อื ม
ครับ
590นะครับ สมมติว่า FC อยากเห็นสูตรอยากได้สูตรอย่างเงี้ยเขาห่วงไหมครับเซียนเตี้ยครับ
ที่เข้ามาเขาก็ไม่ห่วงนะเขาก็นั่งคุยกันเขาก็เขียนให้
โอ
ครับ
้ ครับ
เขาก็ให้งวดนี้ไปก่อน
ครับ
ที่ว่าเป็นสูตร
ในขอกระดาษเปล่าสักอันนะครับ
เที่ยวก่อนที่ว่า3 ตัวนี่ก็คือเขาเขียนให้เลย
อื
นะ
ม
เราไม่ได้
กระดาษเปล่าอยู่ไหน
ขอสูตร
เดี๋ยวให้เซียนเตี้ยคำนวณให้ดูนะครับผม
ไปรถ
นะ
เอาเปล่าด้วยนี่เอาไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอาทั้งนอกกันโอ้ปะ
นี่มาแล้วครับเดี๋ยวให้เซียนเตี้ยเขียนคัดลอกให้ดูนะครับผม
เอานี่เลยใช่ไหม ครับ
ครับผม เซียนเตี้ยก็เขียนก่อนนะครับผม
ครับอันนี้วันที่ เมื่อวันที่16
ครับผม
กับเดือน11
บรรยากาศแบบสดๆนะครับผมสำหรับ
ครับ
เซียนเตี้ยนะฮะ
5 9 2
ครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนเตี้ยด้วยนะครับ
8 0 5 ครับ
เป็นตาราง
คือ
ครับของเขาจะเป็นแบบตารางแต่ว่ามันจะมีวันข้างขึ้นข้างแรม
ข้างขึ้นข้างแรมอีกนะครับ
ครับ มันเป็นข้างขึ้นข้างแรม
อืม
อย่างผมบอกนะว่า เราไม่สามารถที่จะดึงได้
ครับ
แต่ถ้าคนจะถูกจริงๆมันต้องมีเซนส์ พูดง่ายๆ ครับผม
ก็คือ เป็น เลขตารางมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ครับแล้วก็มาคัดแยก
ครับ
คัดสูตรออกมาใช่ไหมครับ
ครับ อย่างนี้ให้ผมดึงผมก็ดึงไม่ได้
อ่าแบบไหนครับผม
ให้ FC ดึง FC ก็คงจะดึงไม่ไหว
ดึงไม่ไหวแล้วครับผมมันจะหลายตัวครับ
ครับมันต้องใช้เซนส์แค่นั้น
อื
ครับ
ม
เพิ่นเฮ็ด
เซนส์ก็คือความชำนาญใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับผม
เพราะว่า ความ
พอเข้าใจ
ก็น่าจะเป็นความรู้สึกของเขาอะ
โอ้แต่ก็แม่น
ครับ แม่นครับ แม่นเพราะว่าเขาดึงออกมาแล้วมันส่วนมากมันจะเข้า3ตัว
ส่วนมากจะเข้าสามตัวเลยแหละครับ
ครับส่วนมากจะเข้า3ตัว2ตัวก็เข้า3ส่วนมากจะเข้า3ตัว
โอ
เพราะว่า
้
อย่าง ให้ผมดู
ครับ
หรือว่าอย่าง FC ดูก็ได้ครับ
ครับ
มันก็แล้วแต่คนที่ชอบ แล้วก็เซนส์ของตัวเองใช่ไหมครับ
อื
ค่ะ
แต่นี่เราอาศัยเซนส์เขา
ม
อาศัยเซนส์ลูกค้าคนนี้
อืม เอาหันมา
ว่า
ครับ
ตรงๆจักบาท
เขาจะดึง
อ่า
ในเซียนเตี้ยเอา
ตัวไหนประมาณนี้
หันตรงๆเลยครับเซียนเตี้ยครับ
ให้จับเอาอยู่ในตารางจับแบบใดล่ะค่ะจ
นี่ครับ คัรับ
บตัวลายตรงบ่หรือลายใด
ครับเห็นเพิ่นผมเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเพิ่นว่าอันนี้มันคือกันคือว่าสูตรนี้กับสูตรนี้เนาะ
อืมมี
สูตร
ครับ
สองสูตร
นี้กับตัวไหนมันเหมือนกัน
แต่ว่า
เขาก็จะดึงลงมา
แต่ว่าเขาก็คัดลอกออกมาให้อยู่ตัวเน้นอ๋อ
ครับเขาคัดลอกมาให้อยู่ครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับ
นึกว่าจะให้ไปอย่างนี้เลยมันไม่ไหวนะครับ
ไม่ แต่ผมก็ไม่ไหว <laughs> ผมก็ไม่ไหวต้องอาศัยเซนส์ของเขาเซนส์ก็คือความรู้สึก
ครับ ครับผม
ของคนคนนั้น
โอ
เขาก็สิฝัน
้
เข้าไปผสมกันด้วย
เกี่ยวเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้ เอา เดี๋ยวให้เซียนเตี้ยคัดลอก
ครับ
สามตัวออกมานะครับ
ครับ
รอสักครู่นะครับผม
ครับ
อ๋อเป็นสูตรตารางมาแล้วก็มาคัดลอก
สิ่ง ครับเป็นสุดตารางมาครับเขาก็เลยให้มา เป็นเด่น
อืม
มีอันนี้5เหมือนกันเขาก็ให้5มา
ครับ
แล้วก็ เหมือนกันก็คือ9แล้วก็0ครับที่เขาจับมาได้ก็5 0 5 0 9ครับ
สูตรลูกค้า
อันนี้คือ
ครับ
เด่นๆของเขาแล้วเขาก็จับมาเป็นเส้นอีกก็คือ7 0
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ FC ครับ
5แล้วก็9 0 7ครับ อันนี้คือตัวที่ลูกค้าจับมานะครับ ไม่ใช่ผมจับ
ที่เจ้าที่ว่าถืกจนได้ปลดหนี้บ้าน
ลูกค้าจับมา ครับผมเพราะว่ากันผมจับผมจะจับใส่หัวคือกัน แต่ว่าอันนี้เขาอาศัยเส้นเพิ่นเนาะอาศัยเส้นเพิ่นเพิ่นมีเส้น
อันนี้คือชุดสามตัวใช่ไหมครับเซียนเตี้ย
ครับชุดสามตัวครับ แค่เนี้ย
โอ้มีสามหาง
ครับมีสามหางแกให้มาให้สามหาง แค่เนี้ย
ครับ
ครับ งวดก่อนแกจับมา519
ครับ
ครับ
อื
มันอาจจะสลับกันอยู่
ม
แต่ มันก็แล้วแต่เซน
ครับ
แกครับ
เราเอาความฝันประกอบบ่ค่ะ
แม่นครับบางเทีเพิ่นก็เอาความฝันประกอบของเพิ่นไป
งวดนี้เพิ่นฝันไปค่ะ
ครับ งวดนี้ยังบ่ฝันครับ แต่ว่าเพิ่นเอาเลขตารางมาให้ก่อน
โอ
ครับ
้
ครับ
ครับ
อืม แล้วเลขสองตัวนี้เขาจับมาให้ไหมครับผม
ครับ เลขสองตัวแกจับมาให้ก็คือตัดเล่นเลยครับ
ตัวใดค่ะ
นะครับ
อ่ะเซียนเตี้ยตัดให้ดูหน่อยครับ
นะ ครับ อันนี้ แกเขียนมาเป็น59
ครับ
แล้วก็05
ครับ
อันนี้07
ตัดเอาในหั้น
ครับผม
ขยับมาอีกก็ได้ครับ <laughs> มันเต็ม
จริง ครับแกตัดมาแค่นี้นะครับ
นั่นนะครับ
ครับอันนี้
เออเออ
เส้นจะมาเกิด
อันนี้เกิน
มักมากมักส่วนตัวเลย
จะเอาแค่นี้นะครับ
เอาเขียนไปเลยครับเขาเขียนมาก็เขียนไปเลยครับ
ครับเขาเขียนมาก็เขียนไปเลยใช่ไหม
ครับ58
58
แต่มันไม่มีในนั้นใช่ไหม
อันนี้ลูกค้าเพิ่นเขียนมาให้แล้ว
58ครับ
โอเคครับ
58นี่มันอยู่ในตารางก็คือตัวเนี้ย
โอเค
ครับ
โชว์หน่อยครับเซียนครับ
นี่นะครับ อันนี้คือเขาจับมา
อืม
ส่วนมากจะเป็นเลขตัวนี้ก็คืออยู่ในสามตัวนี้
ครับ
ครับไอ้ตัวนี้ก็คืออยู่ในสามตัวนี้เหมือน0 7ครับ หรือว่า FC ชอบ75ก็แล้วแต่ อันนี้คือ ลูกค้าเขาจัดมา
ครับ บนล่างใช่ไหมครับเซียนเตี้ย
ครับผม บนล่าง
ชุดนี้คือบนล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
แสน
สูตรนี้เคยปลดหนี้มาแล้วค่ะปลดหนี้บ้าน
แต่ก็จะค่อยๆปลดหนี้ไปทีละเปาะสองเปาะ
ครับเป็นความ
ค่ะถืกจนได้ไปใช้หนี้ค่าบ้านเนาะค่ะ
ไม่อะไรหรอกทุกสิ่งมันเป็นแค่แนวทางแค่นั้นครับทุกอย่าง
จนผ่อนบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้ไม่นอน
ครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราไม่รู้ว่ามันจะถูกไหมเราก็ให้แค่แนวทางครับผม
ค่ะสอบก็จั่งตามเนาะค่ะเนาะ
ที่มันใกล้เคียงที่สุด
ครับ
ครับเพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่
ค่ะสอบจั่งตามเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
นะครับ ก็คือว่าไม่